ไพ่สำรับนี้นะคะจะเด่นในเรื่องของ พลังงานภายในของเราเองนะคะเพราะฉะนั้นนะมีจะเปิดไพ่นะคะในหัวข้อพลังงานนะคะหรือสิ่งที่อยู่ในใจของคุณนะคะหรือ เทวดาประจำตัวหรือนางฟ้าประจำตัวของคุณนะคะอยากจะสื่อสารอะไรจะหยิบไพ่มา3ใบนะคะถ้าใช่พลังงานก็อยู่ฝั่งถ้าไม่ใช่ก็เลื่อนผ่านได้เลยนะคะคุณแค่ ตั้งจิตให้นิ่งนะคะทำจิตให้สบายที่สุดแล้วก็อนุญาตนะคะขออนุญาตสิ่งศักดิ์สิทธิ์เทพเทวดาครูบาอาจารย์และเจ้ากรรมนายเวรของคุณในการเปิดไพ่ครั้งนี้นะคะมาดูกันว่า ข้างในของคุณนะคะจิตใต้สำนึกหรือใดๆนะคะอยากจะสื่อสารนะคะอะไรกับคุณนะ ไม่ใช่ทุกคนที่จะได้มาเจอคลิปนี้นะคะแล้วก็ไม่ใช่ทุกคนที่จะได้ฟังนะคะพลังงานนี้เป็นพลังงานของคุณโดยตรงนะคะซึ่งคนที่เข้ามานี่เป็นพลังงานของคุณแน่นอนนะคะอาจจะตรงหรือไม่ตรงนะคะจะมีส่วนที่ตรงแน่นอนนะคะอาจจะไม่ได้เป๊ะ 100% แต่มีแน่นอนขอดูพลังงานนี้นะคะพลังงาน Temperance ใบแรกนะคะพลังงานของคุณคือพลังงานของการเปลี่ยนแปลงนะคะ Temperance คือ การเปลี่ยนแปลงการโยกย้ายนะคะ สภาวะพลังงานที่จะพาคุณ เคลื่อนจากจุดหนึ่งไปสู่อีกจุดหนึ่งนะคะซึ่งจะเป็นพลังงานที่จะพาชีวิตคุณไปสู่จุดที่มันดีขึ้นกว่าเดิมถึงวันนี้ค่ะคุณอาจจะเจอเรื่องราวเหตุการณ์สถานการณ์นะคะที่อาจจะรู้สึกว่ามันเหมือนกำลัง เปลี่ยนแปลงชีวิตอะไรบางอย่างมันเหมือนกำลัง อยู่ในช่วงอยู่ในสภาวะหรืออยู่ในพลังงานที่ กลืนไม่เข้าคายไม่ออกนะคะบางคนอาจจะเป็นจุดเปลี่ยนในชีวิตเป็นไหมคะตอนนี้นะคะบางคนอาจจะแบบยังหางานไม่ได้นะคะอาจจะต้องย้ายที่อยู่อาศัย ย้ายที่ทำมาหากินอาจจะต้อง เปลี่ยนงานอาจจะต้อง คือพลิกจากจุดหนึ่งไปอีกจุดหนึ่งซึ่งจุดที่นั้นอะเราไม่รู้หรอกว่าจะเป็นยังไงนะคะแต่บางคนกำลังตัดสินใจนะคะที่จะไปอีกจุดหนึ่งที่จะพาตัวเองไปสู่จุดที่มันดีขึ้นแน่นอนนะคะพลังงานนี้เป็นพลังงานของการเปลี่ยนแปลงการโยกย้ายการเดินทางนะคะ เป็นพลังงานที่ดีนะคะ กำลังจะไปในสู่จุดที่มันเป็นอีกจุดหนึ่งจุด A ไปจุด B นะคะซึ่งหลายๆคนก็กังวลว่าการเปลี่ยนแปลงชีวิตครั้งนี้จะเป็นอย่างไรมาดูการไพ่ใบที่2จะสื่อสารอะไรกับคุณ6ถ้วย นะคะพลังงานใบนี้พลังงานของความรักนะคะความสัมพันธ์นะการได้รับความช่วยเหลือนะคะ ความเอ็นดูนะถามว่าการเปลี่ยนแปลงครั้งนี้ คุณจะต้องมีตัวช่วยเข้ามาแน่นอนตัวช่วยของคุณนะคะอาจจะมาในรูปแบบสิ่งที่มองเห็นและมองไม่เห็นแต่มีพลังงานเกื้อหนุนเกื้อกูลคุณอยู่นะคะบางคนอาจจะได้ย้ายกลับไปยังสถานที่อาจจะได้กลับไปที่บ้านนะคะอาจจะได้กลับไปอยู่กับคนรักคนในครอบครัวหรือบางคนอาจจะแบบมีการตัดสินใจที่จะย้ายภูมิกลับไปภูมิลำเนานะคะมีความคิดหลายๆอย่างที่จะกลับไปในสถานที่ ที่เราอาจจะแบบ อยากจะไปมานานหรือ สถานที่ที่คุณรู้สึกว่า มันเป็นความทรงจำดีๆที่คุณอยากจะกลับไปนะคะนี่คือพลังงานของคุณนะซึ่งว่าเป็นพลังงานที่ดีและใบสุดท้ายที่อยากจะสื่อสาร นะคะโอ้โห การเปลี่ยนแปลงเนี่ยเริ่มต้นขึ้นแล้วค่ะนะคะโอกาสใหม่ๆกำลังจะเข้ามาหาคุณแล้วค่ะ1เหรียญนะคะ1เหรียญคือพลังงานของ การได้รับโอกาสดีๆนะคะ ข่าวดี ในเรื่องของการเงิน ข่าวดีในเรื่องของการงานอาจจะมีโชคลาภฟลุกๆเข้ามาอาจจะมีความโชคดีฟลุกๆเข้ามาแบบไม่คิดแบบไม่คาดหวังนะคะแต่เป็นเรื่องราวที่ดีแน่นอนเป็นข่าวดีเป็นความโชคดีเป็นพลังงานที่ดีนะคะคุณอาจจะมีไอเดียอะไรสักอย่างหนึ่ง แล้วไอเดียนั้นมันจะมาแบบ มาในรูปแบบของความคิดก็ได้มาในรูปแบบของ คนรอบข้างก็ได้ค่ะที่จะแนะนำที่จะส่งเสริมที่จะสนับสนุนนะคะมันจะมีการเปลี่ยนแปลงแน่นอนเข้ามาเนี่ยนะคะในช่วงเดือนนี้นะคะมิถุนายนนี้นะคะคุณจะได้รับโอกาสใหม่ๆแต่ขึ้นอยู่กับคุณด้วยนะคะว่าการตัดสินใจครั้งนี้มันขึ้นอยู่กับคุณ คุณตัดสินใจที่จะ ก้าวไปข้างหน้าไหมเพราะหนึ่งเหรียญคือพลังงานของการเริ่มต้นอะไรใหม่ๆความริเริ่มสร้างสรรค์ความคิดนะคะอะไรหลายๆอย่างที่คุณจะต้องเปลี่ยนแนวอาจจะได้เปลี่ยนแนวด้วยก็ได้นะคะขอดูอีกหนึ่งใบนะคะไพ่อยากจะแนะนำอะไรกับคุณเนาะนะคะ พลังงานดีหมดเลย นะคะพลังงานดีหมดเลยไปเลยค่ะ ภาระต่างๆ10ไม้เท้าพลังงานของ การแบกอะไรหลายๆอย่างอาจจะมีความคิดอาจจะการที่คุณจะเปลี่ยนแปลงอะไรสักอย่างในชีวิตนะคะ ไพ่ใบนี้ ขึ้นมาเนี่ย หลายคนอาจจะต้อง คือมันมีแบกความหวังของหลายๆคนเข้ามามันก็เลยทำให้เรารู้สึกว่า เฮ้ยถ้าหากเราเปลี่ยนครั้งนี้เราย้ายงานเราย้ายที่อยู่เรานู่นนี่นั่นแล้วผลกระทบ มันจะเกิดขึ้นกับเราไหมนะคะเพราะว่าเป็นเดอะแบกอยู่แล้วเนาะนะคะ10ไม้เท้าทำไมช่วงเนี้ยขึ้นเดอะแบกเยอะมากนะคะมีเปิดไพ่มาส่วนใหญ่ก็จะเป็น10ไม้เท้าเนาะที่เห็นกันนะคะ คนที่มาเจอคลิปนี้ค่ะพลังงานของคุณคือพลังงานของคนที่ต้องรับผิดชอบเสาหลักนะคะเป็นหลายๆอย่างเป็นหัวหน้าครอบครัวเป็นคนที่ต้องรับผิดชอบหลายๆอย่างนะคะในชีวิต การแบกของคุณครั้งเนี้ยมันนำพามาซึ่ง ความหวังของอีกหลายๆชีวิตนะคะ ไปเถอะ ได้ ยังไงก็ได้ คุณการเปลี่ยนแปลงครั้งนี้ค่ะ จะนำพา คนอีกหลายๆคน นะคะเป็นการเปลี่ยนแปลงชีวิตครั้งใหม่ครั้งใหญ่ ซึ่งมันก็แบกหลายๆอย่างแต่ทำเถอะ คุณได้ คุณผ่าน นะคะคุณผ่านคุณมีศักยภาพคุณมีความรู้ความสามารถไม่งั้นคุณไม่ได้มาอยู่ในจุดนี้หรอกเนาะนะคะขอพลังงานขอกำลังใจอีกหนึ่งใบแล้วกันนะคะยังมีเวลาอยู่นะขอกำลังใจอีกหนึ่งใบโอ้ยไป เถอะ ไปเถอะ The Sun ขึ้น ขนลุกจังเลยนะคะการหยิบไพ่ครั้งนี้เป็นการแบบ นี่คือคำอวยพรของคุณค่ะ The Sun ชีวิตใหม่เริ่มแล้วการเปลี่ยนแปลงที่จะเข้ามาหาคุณ ถามว่าการเปลี่ยนแปลงครั้งนี้ จะเป็นยังไงนี่คือคำอวยพรเห็นไหมเมื่อกี้มี่บอกว่าขอกำลังใจใช่ไหมนี่ค่ะ นี่คือคำตอบ กำลังใจของคุณคือ The Sun คือไพ่ที่ดีที่สุดในสำรับมา confirm คุณแล้วนะคะการเริ่มต้นอะไรใหม่ๆเห็นไหมคะแสงสว่างในชีวิตทำเถอะอย่างมี่ถึงมี่บอกว่า ทำทั้งๆที่มองไม่เห็นว่าจะไปยังไงคนเราไม่สามารถที่จะมองเห็นระยะไกล1กิโลเมตรได้แต่เราสามารถที่จะเห็น5เมตร10เมตร20เมตร50เมตรข้างหน้าได้ค่อยๆไป ค่อยๆไปนะคะไม่ต้องรีบแต่การเดินทางของคุณครั้งนี้การเปลี่ยนแปลงในชีวิตของคุณครั้งนี้เป็นจุดเปลี่ยนที่สำคัญที่จะพาคุณนะคะแล้วก็หลายๆชีวิตที่คุณ ต้องรับผิดชอบ ไปสู่จุดใหม่ในชีวิตได้ คุณผ่านค่ะ The Sun เข้ามาสนับสนุนทุกเรื่องความ เขาเรียกว่าความสดใสการเริ่มต้นใหม่ ความสำเร็จ The Sun คือพลังงานของความสำเร็จความสมหวังความสุขคือทุกอย่างค่ะถ้าถามว่าวันนี้ชีวิตจะเป็นยังไงขึ้น The Sun ผ่านทุกเรื่องนะคะ ทุกคนมีอุปสรรคมีปัญหาเข้ามาค่ะเข้ามาให้เราได้แก้ไม่มีใครราบรื่น 100% แม้กระทั่งมหาเศรษฐี ยิ่งปัญหาที่เข้ามาเยอะเท่าไหร่ ยิ่งคุณแบกรับปัญหาเข้ามาเยอะเท่าไหร่นั่นแปลว่า ผลตอบแทนหรือ อะไรที่คุณรออยู่ ผลลัพธ์ที่คุณรออยู่มันยิ่งมันต้องใหญ่ค่ะ เป้าหมายใหญ่มันก็ต้องเจอปัญหาใหญ่คุณอยากเป็นแบบไหนคุณจะเจอแบบนั้นเลยนะคะถ้าวันนี้ไม่อยากมีปัญหาไม่อยากเจออุปสรรคอยู่เฉยๆไม่ต้องทำอะไรก็จะได้หยุดก็จะเท่าเดิมนะคะแต่วันนี้ถ้าอยากเปลี่ยนแปลงชีวิตครั้งใหม่ครั้งใหญ่และดีขึ้นกว่าเดิมก็ต้องกล้าค่ะต้องกล้าที่จะไปข้างหน้านี่เห็นไหม กล้าเผชิญกับโลกที่เราไม่รู้เลยว่าเราจะเจออะไรในแต่ละวัน เราไม่รู้เลยว่าโลกจะเหวี่ยงอะไรมาหาเราในแต่ละวัน เพราะฉะนั้นค่ะหน้าที่ของเราคือ ยิ้มรับกับทุกอย่างที่เข้ามา พร้อมเติบโต พร้อมให้โอกาสตัวเอง ได้เรียนรู้อะไรใหม่ ๆ นะคะ นี่คือพลังงานของคนที่มาเจอคลิปนี้ พลังงานที่ดีมากๆ เป็นพลังงานที่ส่งเสริมทุกใบ ไม่มีไพ่ใบไหนเสียเลย เป็นไพ่ที่ให้กำลังใจทั้งหมด เป็นไพ่แนะนำด้วยนะคะ คุณแค่ต้องเชื่อมั่นในตัวเองนะ10ไม้เท้าคือคุณเก่งอยู่แล้ว เก่งในตัวแล้ว โอกาสที่จะเข้ามาคุณต้องคว้าให้ได้ด้วยนะคะ คุณต้องกล้าที่จะเริ่มต้นอะไรใหม่ ๆ คุณมีอะไรหลาย ๆ อย่างที่รอคุณอยู่นะคะ มีความช่วยเหลือแน่นอน และการเปลี่ยนแปลงครั้งนี้จะพาคุณไปสู่